สวัสดีครับวันนี้ใน Shadow นะผมก็จะมาเล่นเด็กที่ผมข้าบขึ้นมาด้วยความยากล้วนๆมันคือเด็ก Dead Ledger n e p t u n อภิมหารูเล็ t Combo Wombo คืวิธีจัดเด็กนี้ไม่ยากเสิร์คำว่ารดเวิร์ดจัดมันทุกใบแล้วก็ใส่ Ledger ใส่ n e p t u n เแลก,ก็ใช้เด็กนรกนี้มาแล้วอ่าเดี๋ยวจะเก่งขนาดเด็นต้องไปลองดูเลยมาเกมแรกเอ ต้องมารีการทุกอย่างหาหนังซื้อเราอยากเริ่มก่อนนะเด็กนี่จะอยากเริ่มก่อนว่าวิดออเขยไ้ส์มาบุกาบ

僕のバンマのさ何が起こ,これで決めますはれんる内人教と呼ばれるゆえんス<リ>てる<リ>さあ、くの時<リ>

ศาศาไปเ,เลย้าเราเนล่ยมันไม่ได้มีลัชแล้วนั่นแหละ,ะมันมีลัชแล้วเขาก็ใส่การ์ดฮัสตนด้วย โอ้เขาได้อันดีสุดเลยอ้าวเกียดเกมนี้มาได้เวลาลูเลตลูเลตโอ้ทำไมผมต้องได้เอ๊ ครบไปสุดท้ายพร้อมกับอันดเดอร์เวิร์ดด้วยอันเดอร์เวิร์ดเลยไม่ทำางาน,นดวงมาดวง วันม,มะนกุม o t e เขาได้เราชนะชัวร์เขาจะพีก่กัยับพ่อ่อลเาาเเดแลเร่เ อไม่เคยได้หนังสือในปี2017นเราจะไม่ได้หนังสือจริงๆนี่มันช่างน้าเศร้าแบบนี้

จะได้เปลีย่ยนมูนแล้วเปลี่นนยนอย่าสู้เปลี่ยนมูนได้อย่างไรซับเบอร์คิวเดอร์สิบินเดมอยมา่างไร โอ้หนังสือหนังสือซนล้ี่แหลหนัหนงสือตัดการกจำใช่แล้วนั่นหนังสือเราเก4-4ได้ว้าวว,าว้าว ได้ดูหนังสือแล้วเสกอะไรก็ไม่รู้หนังสือแล้วถึงปลารอดได้เขาต้องเทรดน,นี้เข้ามา ปัญหาถ้าเขามีเซอร์เพนเนี่ยเขายังไม่มีการลดแล้วเซอร์เพนมันไล่ไปงั้นเซอร์เพนจะยังมาไม่ได้ยังจะได้โหดสองไฟได้เลยบัตรนี่มันมีการแบนนิดใช่ไหม không phải xài mà Seven of <Dangness. coughs> oh, เรามีบ้ารออยเ่ไม <là> ่ได e ้บ้ารอยนี่อง้ามันไม่มีเบียมันก็เขียนี่ได้แต่เดี๋ยวผมอาพอตไซส์มาอีกคันคันที่สาม ก็าใส่สองคอเลย like, เน es, so ี่ด็อกเตอร์ดังเือด็อกเตอร์บ er. ุ Lat ๊คซ์สู้นเสู้เดียวออกมารถแคร็กดิซับเกอบใช่ล้วตีไม่ได้ ออดิคี้ไม่ทร,รมาาเล่นสองตาชนะสองตาถึงแม้ว่าบุ๊กมันจะไม่ค่อยได้ทำอะไรในส่วนว่าเป็นงานเด็บกับงานมอเตอร์ไครก็เถิดนะเราจะไม่พูดถึงมันเราจะให้ให้เครดิตกับหนังสือไปว่าห,หนังสือเป็นการดีครับอ่าสวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ติดต,ตามชมเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับเต่าเต่าเต่ต